สวัสดีจ้าเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะจ๊ะโตโต้เทไทยมาอีกแล้วจ้าวันนี้จะพาปั่นจักรยานไปชมสวนสนุกนิดนึงนะคะลมดีเหมือนกันค่ะวันนี้ ถึงแล้วจ้าสวนสนุกคนก็เยอะมากเลยค่ะ เครื่องเล่นหลากหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากเวียนหัวอยากสนุกก็เชิญได้ตามสบายค่ะหาซื้อตั๋วซื้อบัตรตามเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะอยากลองเล่นอะไรก็เล่นได้ตามสบายค่ะ ลูกเด็กเล็กแดงก็มากันเยอะมากนะคะแต่ต้องภายใต้การดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นค่ะ ถ้าใครคิดว่าจะเวียนหัวเหมือนกินเหล้าเหมือนกินเบียร์ก็ อยากขึ้นไปเลยนะคะเดี๋ยวอ้วกแตกอ้วกแตนเดี๋ยวจะยากอีกจ้า สำหรับสวนสนุกตรงนี้ก็อยู่แถวนอกเมืองหน่อยนึงนะคะโตโต้ปั่นจักรยานมาราวๆ10 ถึง 15 นาทีได้จ้า สำหรับเครื่องเล่นแต่ละปีก็หลากหลายอย่างแตกต่างกันไปแต่ละปีนะคะความหวาดเสียวต่างๆก็ประเมินกันเอาเองนะคะสำหรับใครชอบความสูงความท้าทายก็ไม่ว่ากันแต่ก็ระมัดระวังตัวดีๆแล้วกันนะคะ ไม่ใช่ว่าการตายจะเป็นการพักผ่อนชั่วคราวไม่ใช่นะคะทุกคนค่ะ ดูสิคะด้านบนนู้นก็หมุนเพอเวอร์เพอเวอร์เพอเวอร์อีฉันมองเฉยๆก็เวียนหัวตามเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสมัยปีแรกๆที่โตโต้มาฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์โตโต้ก็เคยไปเล่นสวนสนุกเขาเหมือนกันนะคะ ขึ้นเล่นหลากหลายอย่างตอนนั้นซื้อตั๋วแบบเหมารายวันนะคะ พอเล่นไปเล่นมาหลายสิบอย่างพอจะกลับบ้านเวียนหัวอ้วกแตกอ้วกแตนก่อนขึ้นรถเลยนะคะ สำหรับเครื่องเล่นตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นตัวใหม่นะคะไม่เคยเห็นจ้าแหกขาตีลังกาไปเลยนะคะหมุนไปหมุนมารอบทิศรอบทางนะคะ ถ้าใครอยากเมาแบบไม่ต้องกินเหล้ากินเบียร์ก็เชิญขึ้นได้ตามสบายนะคะสนุกสนานแต่เราขอลานะคะไม่กล้าขึ้นจ้า กลัวขี้แตกเยี่ยวราดนะคะ เครื่องเล่นแต่ละอย่างพวกวัยรุ่นลูกเด็กเล็กแดงก็สนุกสนานกันกรีดกราดเรายืนดูก็สนุกไปด้วยค่ะแต่ก็ถือว่าความปลอดภัยสูงเหมือนกันเขาตรวจแล้วตรวจอีกก่อนจะสตาร์ทเครื่องนะคะ ดนตรีก็สนุกสนานเร้าใจนะคะ ถึงไม่ไปเล่นก็ไปเต้นแบบไม่ต้องลงทุนก็ได้จ้าสำหรับคนชอบการเต้นหรือว่าชอบความเสียวชอบดูก็ได้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเครื่องเล่นอีกตัวหนึ่งนะคะ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยเลยค่ะสำหรับใครชอบความหมุนนะคะ จากช้าไปหาเร็ว จากเร็วลงมาช้าจ้าก็ท้าทายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่สำหรับลูกเด็กเล็กแดงต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะจ้า เดี๋ยวโตโต้ก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โตโต้เทยไทยฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ